하나, 둘, 셋.
ตอนนั่งอยู่ที่สนามบินนะครับ ก็นึกอยู่ว่าเฮ้ยอะไรวะที่ทำให้เรามานั่งอยู่ อดนอนอยู่ตอนตีหนึ่งแบบนี้ ถ้าจะเล่าจริงๆก็ต้องย้อนไปเมื่อ 12 ปีที่แล้วครับ ตอนที่เรียนอยู่ปีหนึ่ง มีพี่คนนึงแนะนำให้ผมรู้จักกับหนังเรื่อง My Sassy Girl ชอบมาก เป็นแบบตัวจุดประกายเลยฮะของความรักในเกาหลี มันก็ลามไปที่แบบ The Classic Il Male ลามไปถึงหนังสือสนใจประวัติศาสตร์วัฒนธรรมอื่นๆอีกมากมายเลย จนจริงๆมีเป้าหมายหนึ่งด้วยซ้ำว่าแบบอยากจะไปเรียนที่เกาหลี ตอนนั้นแบบเก็บโบชัวมหาวิทยาลัยนะฮะ แล้วก็หวั่นว่าสักวันหนึ่งคงแบบได้ไปเรียนหรือได้ไปอยู่ที่เกาหลีสักช่วงหนึ่งอะไรเงี้ย แต่นั่นก็คือ 12 ปีที่แล้วฮะ คืนนึงก็ตัดสินใจจองเลย ตั๋วไปเกาหลีคนเดียว 6 วัน คือจองเมษา57 เพื่อเดินทางไปเมษา58 12 เดือนเต็ม 1 ปีพอดี 12 เดือนที่มีเวลาเตรียมตัวก็ค่อนข้างบ้าคลั่งกับข้อมูลครับ แต่ก็ <laughs> อ่านไปก็จำอะไรไม่ได้สักอย่าง แผนทุกอย่างที่เตรียมไว้เกือบหมดแล้วครับ แต่ว่าไม่กี่เดือนก่อนเดินทางมีเมลแจ้งมาบอกว่าไฟล์มีการเปลี่ยนแปลง บินดึกมากตอนขาไปแล้วกลับเช้ามาก ก็เลยคิดว่าเป็นข้อดีแล้วกันว่าเพิ่มวันอยู่เกาหลีเลย ตอนนี้เพิ่มเป็น 7 วัน เฮ้ยไหนๆ 12 ปีไปทั้งทีละ อยากจะถ่ายทุกอย่างที่คิดที่เจอเนี่ย เก็บไว้ดูตอนแก่ เตรียมอุปกรณ์ไม่ได้มากมายฮะ มี iPhone Small Talk ขาตั้งกล้องไม้เซลฟี่กล้องแล้วก็ memory อีกนิดหน่อย <laughs> ในวันจริงก็เอาหนังสือไปไม่ได้ทุกเล่มหรอก ก็ทำได้แค่เอาสติ เอาตัวเองไปให้ถึงเกาหลี แล้วก็ไปมโน ไปโซโล่ที่นั่นเอาละกัน
You're all I ever wanted, you're all I ever needed. Getting to be closer, this little window of time won't pass me by. Baby, I can see it. Is it real or am I dreaming? My heart is beating faster and even faster. You're headed straight at me. I know that we may have our troubles, but my heart knows that this is so right. Baby, I'm running towards the horizon. I know we'll get there, even though the road may be less traveled. Running for the horizon, and when we get there, we can seize the dawn and leave the dark behind.
Hello, hello, 안녕하세요. 오늘 날씨 참 좋으네요. 우리는 hello, hello 인사드려요. 그대와 우리 손을 잡고 바라봐. Hello, hello.
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินอินชอนประเทศเกาหลีใต้ครับ ที่เห็นผมยุ่งๆไม่ใช่อะไรนะฮะ เพิ่งลงเครื่องบินมา ตอนนี้ 9 โมง 10 นาทีนะครับ ที่เมืองไทยก็คือ 7 โมง 10 นาที บวกไปอีก 2 ชั่วโมง ซึ่งเพิ่งได้นอนเมื่อประมาณตอนเกือบตีสองนะครับ นอนแป๊บนึงถูกปลุกมากินข้าวอีกแล้ว ก็ไม่ได้นอน <laughs> ดูหัวนะครับ
카페인 때문인 걸까? 너의 페인이 돼버린 걸까?
ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่อินชอนนะครับ แต่ว่าออกจากอาคารผู้โดยสารและกำลังจะเข้าโซล มีวิธีเดินทางหนึ่งซึ่งผมเลือกนะครับ ก็คือรถไฟด่วนพิเศษนี่เลยให้ดูป้ายนะครับ แวบ เป็นรถไฟที่วิ่งจากอินชอนมุ่งตรงไปเลยไม่จอดสถานีไหนไปจอดที่โซล station ที่เดียวนะครับ ด้วยบัตรนี้เลยนะครับ Alex นะครับ ได้บัตรลดพิเศษจากองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาหลีด้วยเหลือ 6,900 วอน ไปรับได้ที่อโศกนะครับ และตอนนี้เห็นไหมฮะ รถกำลังจะมาแล้ว ไม่รู้จอดหรือเปล่า แต่รอบของผมคือ 11 โมงครับ เดี๋ยว 11 โมงเราจะไปโซล station จากโซล station ก็ต่อรถไปที่โรงแรมได้เลยนะครับ ระหว่างนี้ก็ดูสถาปัตยกรรมสวยๆ ของสนามบินอินชอนได้เลยครับ
때문인 건지 아니면 커피 때문인 건지.
กำลังนั่งรถไฟนะครับ ด่วนขบวนนี้เนี่ยจากอินชอนไปโซล station และที่พิเศษก็คือทั้งโบกี้นี้ไม่มีใครเลยนอกจาก morraget คนเดียว ช่างพิเศษที่สุดในโลกครับ ผมว่าอินชอนเป็นสนามบินที่ค่อนข้างทันสมัย แล้วก็ยังใหม่อยู่เสมอนะครับ แล้วก็เอื้อต่อการช้อปปิ้ง มีความน่ารัก มีความเป็นระเบียบ มีความขี้เล่นอยู่ มีสนามเด็กเล่น มีอะไรต่างๆ อยู่ในสนามบินมากมาย และที่สำคัญนะครับ ผมว่าเป็นสนามบินที่ดีมากๆ ประทับใจที่สุด เคยดูซีรีส์เรื่อง Air City อะครับ ที่ตัวละครเขาเป็นผู้บริหารกระทั่งแม่บ้านในสนามบินนี้เนี่ยทุกคนพร้อมใจทำให้สนามบินนี้เนี่ยได้คุณภาพ ไม่ว่าผู้บริหารระดับสูงหรือว่าแม่บ้านที่แบบถูพื้นก็ตามทีฮะ เราเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจริงในอินชอนทำให้อินชอนเนี่ยเป็นสนามบินที่ ผมว่า ประทับใจเลยแหละนะครับกว้างขวาง ทันสมัยใหญ่โตสนุกสนานขี้เล่นแล้วก็มีความปลอดภัยอย่างเห็นได้ชัดเจน
아무것도 없는 그
หลังจากที่ขึ้นสถานี จงกัก หรือ ที่ใต้ดินเขาเรียกว่า จงกุก ขึ้นทางออก7เขาแนะนำให้มาตามตรอกเล็กๆที่อยู่หลังตึกชงโนเนี่ยฮะแวบ เห็นไหมก็จะเจอโฮสเทลของผมนะครับคือ High Five Hostel เดี๋ยวไปดูกันว่า อยู่ที่ไหนนี่เจอแล้ว ดีใจมากเลยขออุ้ย ทานา
직업 옷을 챙기고 바쁜 척 남들보다 제일 늦게 가면서 무슨 일 하냐 물으면 너는 대단한 척하지만 얼굴 하난 끝내주지만 그런 나야.
และเราก็มาถึงโรงแรมกันแล้วนะครับนี่เลย ห้อง301เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าโรงแรมน่ารักแค่ไหนตามไปดูครับ ห้องแรกที่จะพาไปดูก็คือห้องน้ำ ครับ ห้องน้ำเก๋ไก๋มากเพราะว่า มองออกไปเป็นตึก จงโนเลยจ้าเห็นไหมฮะ แต่แนม ก็ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เดินออกมาจากห้องน้ำถอยหลัง39เป็นอะไรเป็นห้องนอนนะครับสุดแสนพิเศษมีทีวี1เครื่องนะครับ ราวแขวนผ้า แล้วก็เตียงนอนสำหรับ2คน ช่างน่ารักเสียนี่ก็ไร
생기면 허겁지겁 화장을 하고 바쁜 척 남들보다 제일 늦게 가면서 무슨 일 하냐.